ช่วยสนับสนุนช่องเลขเด็ดงวดนี้ เพียงขั้นต่ำเดือนละ ห้าสิบ บาท โดยการกดสมัครสมาชิกที่ปุ่ม สมัคร ใต้คลิปนี้ เพื่อเลี้ยงกาแฟและเป็นกำลังใจให้กับช่อง ก็จะสามารถชมคลิปได้ก่อนใคร ขอบพระคุณที่ช่วยสนับสนุนขอให้ทุกท่านถูกหวย คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูลให้ผู้ฟัง เพื่อง่ายในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ข้อมูลทั้งหมดรวบรวมจากความน่าจะเป็น สถิติและเลขเด็ดสำนักต่างๆ ถ้าใครอยากสนับสนุนง่ายๆเพียงช่วยกดติดตามช่องเลขเด็ดงวดนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเลขเด็ดในแต่ละงวด
สถิติหวย ออกวันที่ สิบหก เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์ย้อนหลัง สามสิบหก ปี เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีดังต่อไปนี้ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบหก รางวัลที่หนึ่งคือเลข เจ็ดสี่ห้าเก้าสามสามเจ็ด เลขท้ายสองตัวบนคือเลขสามเจ็ด เลขท้ายสามตัวบนคือเลขสามสามเจ็ด เลขท้ายสองตัวคือเลขสองหนึ่ง เลขหน้าสามตัว คือเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งและ เลขเจ็ดหกเจ็ด เลขท้ายสามตัว คือเลขห้าศูนย์เจ็ดและ เลขเก้าแปดหก ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รางวัลที่หนึ่งคือเลขหกหนึ่งสองแปดเก้าเจ็ด เลขท้ายสองตัวบนคือเลขเก้าเจ็ด เลขท้ายสามตัวบนคือเลขแปดเก้าเจ็ด เลขท้ายสองตัวคือเลขหกเก้า เลขหน้าสามตัว คือเลขสี่หกศูนย์และ เลขสองสามสี่ เลขท้ายสามตัว คือเลขสามห้าหกและ เลขสองหนึ่งสาม ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รางวัลที่หนึ่งคือเลขสามสี่สองแปดหกศูนย์ เลขท้ายสองตัวบนคือเลขหกศูนย์ เลขท้ายสามตัวบนคือเลขแปดหกศูนย์ เลขท้ายสองตัวคือเลขหกเก้า เลขหน้าสามตัว คือเลขสามหกหนึ่งและ เลขศูนย์สี่แปด เลขท้ายสามตัว คือเลขเจ็ดสามห้าและ เลขเจ็ดห้าสอง ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รางวัลที่หนึ่งคือเลขสี่ห้าห้าห้าเจ็ดแปด เลขท้ายสองตัวบนคือเลขเจ็ดแปด เลขท้ายสามตัวบนคือเลขห้าเจ็ดแปด เลขท้ายสองตัวคือเลขหกหนึ่ง เลขหน้าสามตัว คือเลขแปดศูนย์ห้าและ เลขสี่เก้าหก เลขท้ายสามตัว คือเลขเก้าแปดศูนย์และ เลขแปดห้าเจ็ด ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่งคือเลขหกเก้าแปดห ศูนย์ศูนย์สอง เลขท้ายสองตัวบนคือเลขศูนย์สอง เลขท้ายสามตัวบนคือเลขศูนย์ศูนย์สอง เลขท้ายสองตัวคือเลขศูนย์ศูนย์ เลขหน้าสามตัว คือเลขแปดเจ็ดเจ็ดและ เลขสามศูนย์เก้า เลขท้ายสามตัว คือเลขเจ็ดเก้าแปดและ เลขศูนย์เจ็ดสอง ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัลที่หนึ่งคือเลขศูนย์สามแปดเจ็ดสามศูนย์ เลขท้ายสองตัวบนคือเลขสามศูนย์ เลขท้ายสามตัวบนคือเลขเจ็ดสามศูนย์ เลขท้ายสองตัวคือเลขเก้าสาม เลขหน้าสามตัว คือเลขเก้าหกหนึ่งและ เลขเก้าสามเก้า เลขท้ายสามตัว คือเลขหนึ่งหนึ่งห้าและ เลขสี่สามสี่ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลที่หนึ่งคือเลขหนึ่งแปดหกสามหนึ่งสอง เลขท้ายสองตัวบนคือเลขหนึ่งสอง เลขท้ายสามตัวบนคือเลขสามหนึ่งสอง เลขท้ายสองตัวคือเลขหนึ่งสี่ เลขหน้าสามตัว คือเลขเก้าสามหกและ เลขห้าเจ็ดเจ็ด เลขท้ายสามตัว คือเลขหกเก้าสี่และ เลขสี่ศูนย์สาม ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลที่หนึ่งคือเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดหกสี่ เลขท้ายสองตัวบนคือเลขหกสี่ เลขท้ายสามตัวบนคือเลขแปดหกสี่ เลขท้ายสองตัวคือเลขเก้าศูนย์ เลขหน้าสามตัว คือเลขแปดสี่สามและ เลขหนึ่งศูนย์สาม เลขท้ายสามตัว คือเลขแปดสองห้าและ เลขสามเก้าสอง ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลที่หนึ่งคือเลขเก้าสองเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ เลขท้ายสองตัวบนคือเลขศูนย์ศูนย์ เลขท้ายสามตัวบนคือเลขแปดศูนย์ศูนย์ เลขท้ายสองตัวคือเลขศูนย์เก้า เลขหน้าสามตัว คือเลขหกสองห้าและ เลขเก้าเก้าเก้า เลขท้ายสามตัว คือเลขศูนย์ห้าสี่และ เลขศูนย์เจ็ดหก ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งคือเลขเก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด เลขท้ายสองตัวบนคือเลขศูนย์เจ็ด เลขท้ายสามตัวบนคือเลขสามศูนย์เจ็ด เลขท้ายสองตัวคือเลขเก้าเจ็ด เลขหน้าสามตัว คือเลขสองสี่แปดและ เลขหกศูนย์ห้า เลขท้ายสามตัว คือเลขสองแปดสองและ เลขหกห้าหนึ่ง เตรียมกระดาษและปากกาเตรียมตัวจดเลขที่เคยออกมากที่สุด ได้แก่สองตัวบนสองตัวล่างสามตัวบนสามตัวหน้าสามตัวหลัง เพื่อนำเลขไปวิเคราะห์กันเองอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกในต้นปีซึ่งงวดนี้ออกวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ย้อนหลังสามสิบหกปี สถิติเลขท้ายสองตัวบน เลขท้ายสองตัวบนเลขที่ออกบ่อยที่สุด ออกสามครั้งในรอบสามสิบหกปี หลักสิบคือเลขศูนย์ ออกสองครั้งในรอบสามสิบหกปี หลักสิบคือเลขสามและ เลขหก ออกสามครั้งในรอบสามสิบหกปี หลักหน่วยคือเลขศูนย์และ เลขเจ็ด ออกสองครั้งในรอบสามสิบหกปี หลักหน่วยคือเลขสอง นำหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม สอง หก ศูนย์ หก เจ็ด และ หก สอง เลขท้ายสองตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบสามสิบหกปี หลักสิบคือเลขสอง เลขสี่ เลขห้าและ เลขแปด เคยออกหนึ่งครั้งในรอบสามสิบหกปี หลักสิบคือเลขหนึ่ง เลขเจ็ดและ เลขเก้า เลขท้ายสองตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบสามสิบหกปี หลักหน่วยคือเลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้าเลขหกและ เลขเก้า เคยออกหนึ่งครั้งในรอบสามสิบหกปี หลักหน่วยคือเลขสี่และ เลขแปด นำหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า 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 หก ห้า เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หกและ แปด เก้า สรุปสถิติเลขท้ายสองตัวบน เลขเบิ้ลท้ายสองตัวบนเคยออกหนึ่งครั้งคือเลขศูนย์ ศูนย์ นำเลขที่ออกบ่อยในรอบสามสิบหกปีหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ คือเลข ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม สอง หก ศูนย์ หก เจ็ดและ หก สอง นำเลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบสามสิบหกปีหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า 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 หก ห้า เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หกและ แปด เก้า เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกในวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ย้อนหลัง สามสิบหก ปี สำหรับเลขท้าย สอง ตัว สถิติเลขท้าย สอง ตัว เลขท้าย สอง ตัวเลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก สาม ครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักสิบคือเลข หก และ เลข เก้า ออก สอง ครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักสิบคือเลข ศูนย์ ออก สาม ครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักหน่วยคือเลข เก้า ออก สอง ครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักหน่วยคือเลข ศูนย์ และ เลข หนึ่ง นำหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ และ ศูนย์หนึ่ง เลขท้าย สอง ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ สามสิบหก ปี หลักสิบคือเลข สาม เลข สี่ เลข ห้า เลข เจ็ด และ เลข แปด เลขท้าย สอง ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ สามสิบหก ปี หลักหน่วยคือเลข สอง เลข ห้า เลข หก และ เลข แปด นำหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข สามสอง สามห้า สามหก สามแปด สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่แปด ห้าสอง ห้าห้า ห้าหก ห้าแปด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดสอง แปดห้า แปดหก และ แปดแปด สรุปสถิติเลขท้าย สอง ตัว เลขเบิ้ลเคยออกเฉพาะวันที่ สิบหก ในเดือนธันวาคมเท่านั้นในรอบ สามสิบหก ปี เคยออกหนึ่งครั้งคือเลข ศูนย์ศูนย์ เลขที่ออกบ่อยเฉพาะวันที่ สิบหก ในเดือนธันวาคมเท่านั้นในรอบ สามสิบหก ปีคือ คือเลข หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ และ ศูนย์หนึ่ง และนี่คือสถิติเลขที่ไม่เคยออกในวันที่ หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์ย้อนหลัง สามสิบหก ปี คือเลข สามสอง สามห้า สามหก สามแปด สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่แปด ห้าสอง ห้าห้า ห้าหก ห้าแปด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดสอง แปดห้า แปดหก และ แปดแปด เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกในวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ย้อนหลังถึง สามสิบหก ปี สำหรับเลขท้ายสามตัวบน สถิติเลขท้ายสามตัวบน เลขท้ายสามตัวบน ออกสี่ครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักร้อยคือเลขแปด ออกสามครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักร้อยคือเลขสาม ออกสามครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักสิบคือเลขศูนย์ ออกสองครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักสิบคือเลขสามและ เลขหก ออกสามครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักหน่วยคือเลขศูนย์และ เลขเจ็ด ออกสองครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักหน่วยคือเลขสอง นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข แปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์สอง แปดสามศูนย์ แปดสามเจ็ด แปดสามสอง แปดหกศูนย์ แปดหกเจ็ด แปดหกสอง สามศูนย์ศูนย์ สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์สอง สามสามศูนย์ สามสามเจ็ด สามสามสอง สามหกศูนย์ สามหกเจ็ด และ สามหกสอง เลขท้ายสามตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ สามสิบหก ปี หลักร้อยคือเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขหก และ เลขเก้า เลขท้ายสามตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ สามสิบหก ปี หลักสิบคือเลขสอง เลขสี่ เลขห้า และ เลขแปด เลขท้ายสามตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ สามสิบหก ปี หลักหน่วยคือเลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า เลขหก และ เลขเก้า และนี่คือเลขที่นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ สำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยในวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ย้อนหลังถึง สามสิบหก ปี ได้เลขดังภาพ และนี่คือสรุปสถิติเลขท้ายสามตัวบน เลขตองท้ายสามตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ สิบ ปี เลขที่ออกบ่อยและนำมาเรียงใหม่ คือเลข แปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์สอง แปดสามศูนย์ แปดสามเจ็ด แปดสามสอง แปดหกศูนย์ แปดหกเจ็ด แปดหกสอง สามศูนย์ศูนย์ สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์สอง สามสามศูนย์ สามสามเจ็ด สามสามสอง สามหกศูนย์ สามหกเจ็ด และ สามหกสอง เลขที่ไม่เคยออกเลยในวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ย้อนหลังถึง สามสิบหก ปี ที่นำมาเรียงใหม่คือเลขดังภาพ เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกบ่อยที่สุดเฉพาะงวดวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ย้อนหลัง สามสิบหก ปี สำหรับเลขหน้า สาม ตัว สถิติเลขหน้า สาม ตัว เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก สี่ ครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักร้อยคือเลข เก้า ออก สาม ครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักร้อยคือเลข แปด ออก สี่ ครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักสิบคือเลข ศูนย์ และ เลข หก ออก สาม ครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักสิบคือเลข สาม เลข สี่ และ เลข เจ็ด ออก สาม ครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักหน่วยคือเลข หนึ่ง เลข ห้า เลข เจ็ด และ เลข เก้า นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เก้า เก้าหกหนึ่ง เก้าหกห้า เก้าหกเจ็ด เก้าหกเก้า เก้าสามหนึ่ง เก้าสามห้า เก้าสามเจ็ด เก้าสามเก้า เก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่ห้า เก้าสี่เจ็ด เก้าสี่เก้า เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดเก้า แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เก้า แปดหกหนึ่ง แปดหกห้า แปดหกเจ็ด แปดหกเก้า แปดสามหนึ่ง แปดสามห้า แปดสามเจ็ด แปดสามเก้า แปดสี่หนึ่ง แปดสี่ห้า แปดสี่เจ็ด แปดสี่เก้า แปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดเจ็ด และ แปดเจ็ดเก้า เลขหน้าสามตัว เคยออกหนึ่งครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักร้อยคือเลขศูนย์ เลขห้า และ เลขเจ็ด เลขหน้าสามตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ สามสิบหก ปี หลักสิบคือเลขหนึ่ง เลขห้า และ เลขแปด เลขหน้าสามตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ สามสิบหก ปี หลักหน่วยคือเลขสอง เคยออกหนึ่งครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักหน่วยคือเลขศูนย์และ เลขสี่ นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ สำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบ สามสิบหก ปี ได้เลข ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์ห้า สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สอง ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ห้า แปด สอง ห้า แปด ศูนย์ ห้า แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด แปด สอง เจ็ด แปด ศูนย์ และ เจ็ด แปด สี่ และนี่คือสรุปสถิติเลขหน้าสามตัวเฉพาะงวดวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ย้อนหลัง สามสิบหก ปี มีดังนี้ เลขตองเลขหน้าสามตัวเคยออกหนึ่งครั้งคือเลข เก้าเก้าเก้า เลขที่ออกบ่อยและนำมาเรียงใหม่ คือเลขดังภาพ เลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบ สามสิบหก ปีและนำมาเรียงใหม่ คือเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สอง ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ห้า แปด สอง ห้า แปด ศูนย์ ห้า แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด แปด สอง เจ็ด แปด ศูนย์ และ เจ็ด แปด สี่ เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกบ่อยที่สุดเฉพาะงวดวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ย้อนหลังถึง สามสิบหก ปี สำหรับเลขท้ายสามตัว สถิติเลขท้ายสามตัว เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออกสามครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักร้อยคือเลขศูนย์และ เลขเจ็ด ออกห้าครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักสิบคือเลขห้า ออกสามครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักสิบคือเลขแปดและ เลขเก้า ออกสี่ครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักหน่วยคือเลขสอง ออกสามครั้งในรอบ สามสิบหก ปี หลักหน่วยคือเลขสี่ เลขห้าและ เลขหก นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด สอง เจ็ด แปด สี่ เจ็ด แป ดห้า เจ็ดแปดหก เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าห้าและ เจ็ดเก้าหก เลขท้ายสามตัว เคยออกหนึ่งครั้งในรอบสามสิบหกปี หลักร้อยคือเลขหนึ่งและ เลขห้า เลขท้ายสามตัว ไม่เคยออกเลยในรอบสามสิบหกปี หลักสิบคือเลขสี่และ เลขหก เคยออกหนึ่งครั้งในรอบสามสิบหกปี หลักสิบคือเลขสอง เลขท้ายสามตัว ไม่เคยออกเลยในรอบสามสิบหกปี หลักหน่วยคือเลขเก้า เคยออกหนึ่งครั้งในรอบสามสิบหกปี หลักหน่วยคือเลขศูนย์ เลขหนึ่งและ เลขแปด นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ เลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบสามสิบหกปี ได้เลข หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่แปด หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองแปด ห้าสี่เก้า ห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่แปด ห้าหกเก้า ห้าหกศูนย์ ห้าหกหนึ่ง ห้าหกแปด ห้าสองเก้า ห้าสองศูนย์ ห้าสองหนึ่งและ ห้าสองแปด และนี่คือสรุปสถิติเลขท้ายสามตัวเฉพาะงวดวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ย้อนหลังสามสิบหกปี มีดังนี้ เลขตองท้ายเลขท้ายสามตัวไม่เคยออกเลยในรอบสิบปี เลขที่ออกบ่อยและนำมาเรียงใหม่ คือเลข ศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ห้าห้า ศูนย์ห้าหก ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดหก ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าหก เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าสี่ เจ็ดห้าห้า เจ็ดห้าหก เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดหก เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าห้าและ เจ็ดเก้าหก เลขที่ไม่เคยออกเลยหรือออกเพียงหนึ่งครั้งในรอบสามสิบหกปีและนำมาเรียงใหม่ คือเลข หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่แปด หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งส องหนึ่ง หนึ่งสองแปด ห้าสี่เก้า ห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่แปด ห้าหกเก้า ห้าหกศูนย์ ห้าหกหนึ่ง ห้าหกแปด ห้าสองเก้า ห้าสองศูนย์ ห้าสองหนึ่งและ ห้าสองแปด เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข เพื่อนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้
เพื่อนๆสามารถให้การสนับสนุนง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe หรือคอมเมนต์ เพื่อพูดคุยหรือให้กำลังใจกันได้ ไว้มีข้อมูลอะไรดีๆ จะมานำเสนอกันอีก ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี